พาเพลิน เหยียบเข้ามาหาแม่ก่อนเดินมา ให้ดูเฉยๆไม่ได้ให้กิน ของพาเพลินคืออันนี้นี่อ่ะ โหครีมติดปากไปแล้ว เนี่ยป้าแย่งพาเพลินกินแล้ว อะไร ไปเฝ้าตรงนั้นเลยเขาให้เฝ้าร้านให้ป้า
ดูน้ำลายเธอเนี่ย
เต็มโทรศัพท์ป้าเขาให้เฝ้าร้านให้ป้า มายืนจ้องอะไรเนี่ย นั่งเฝ้าร้านป้ายางไปเฝ้าร้านป้าดิมีของอะไรหายป้าไปดูเดี๋ยวดิ
หายรู้
ป้าบอกไม่ให้ไม่ได้เลยเพราะว่าเดี๋ย
ห้ามก็ห้ามห้ามไปก็หายไป
ว นั่งดีๆป้าบอกห้ามแล้วถือต้องห้ามไม่ใช่ห้ามแล้วยังให้ไปอยู่แล้วทำไมเข้ามาทำไมให้เฝ้าร้านป้าไม่ได้ให้เฝ้าแม่ ป้าแย่งกินแล้วอ่ะพาเพลิน ป้าแย่งกินแล้ว ป้าเขาแย่ชอบแย่งลูกกิน ว่าเห็นไหมแม่โอ๋ไม่ได้แย่งเลยเห็นปะ เนี่ย
แบ่งกันที่
หมดแล้ว หมดแล้วทำไงอ่ะ
เนี่ยกินแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วทำไงขอบคุณก่อน
ขอบคุณยังขอบคุณป๋ายัง
ขอบคุณย่างเร็วมาขอบคุณก่อน
แล้ว
เร็วขอบคุณก่อน
ไม่ขอบคุณอีก ไม่ขอบคุณก็อดส่วนแม่กินอันนี้ค่ะนี่ เหมือนเดิมนะ for you cake ค่ะ โอ้ยไม่ชัด นี่เห็นไหม เป็นวันนี้ทานเป็นกระต่ายค่ะ กินไม่ได้มากินไม่ได้นะคะ กินนี่วันนี้กินบักสีดา อ่ะ ไป ขอบคุณค่ะ ไปไหนเอาไปตรงโต๊ะรางวัล รางวัลอยู่นู่น
รู้เลยรางวัลอยู่ไหน
รางวัลอยู่ตรงไหนไม่ต้องกลัวเลยเอามาให้หรือเปล่าของลุงเล็กเขาลูก ลุงเล็กให้ป้าเขาไปแล้วเอารางวัลให้เขาชิ้นหนึ่ง
คอย
โอ้โห ตัวป้อมเลย วันนี้มานั่งตรงนี้กันค่ะ ร้อน บ้านแล้วเร็ว ไป หาป้าก่อนแล้วจะขึ้นบ้านแล้วไป อ่ะจะกินขนมไม่ขึ้น เอาเลยแม่จะขึ้นบ้านแล้วไป หรือไปอ่ะงั้นพาเพลินอยู่กับป้าแม่ไปตากผ้าแล้วนะไม่รอแล้วนะ ขึ้นป้าหรืออยู่กับป้า ไม่ร้องไห้ไม่งองแงนะ อย่างงองแงนะอย่าดื้อกับแม่นะรู้เปล่า
แล้วพอแล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วเยอะไปแล้ว
เกือบหมดลูกแล้วฝรั่งอ่ะพอแล้วลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาได้แล้วไปขึ้นบ้าน ขึ้นหรือเปล่า ยังไงอะไรอววรงั้นแม่ไว้ให้อยู่กับป้าแล้วอะไรอววรอ่ะ อ่ะไปอ๋อฉี่ยัง อ่ะไปฉี่ก่อนเร็วไปฉี่ก่อนดีมากเอาไปฉี่ไม่ต้องห่วง
ไปฉี่ก่อน
ห่วงฝรั่งอยู่นั่นน่ะ
ไม่มีแล้วฝรั่ง
ไปฉี่ตามป้าไปฉี่ไป ไปเลยฉี่ต้องพาลูกไปฉี่นะ ไปอย่ามาดึบอย่ามาดึบ ไปอันนี้คือเวลาเข้าเย็นนะคะ โอ้ย อ่ะไป ป้า ฝากด้วย มาฟังเสียงกลอีจ่อยกันค่ะ <laughs> กินอิ่มนอนอุ่นนอนสบายนอนกลนะคะ <laughs> ไวมากความรู้สึก